สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับ กับ คุณชื่ออะไรคะ
ดิว
อ่า คุณชื่อ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นทายคุณกับคุณบิวกัน โอเคไป
ทำไมเสียงมันดังจังเลยเนี่ย
เออ ทำไมเสียงมาดังจังเลยเนี่ย เธอซื้ออันไหนแล้ว
อุ๊ย
เสียงใน อุ้ย เรามีปืน ปิ้วปิ้ว อุ้ย เธอสร้างอันนี้แล้วเหรอ ยังไม่ได้สร้างเลย ว้าว คนบุกรุก
ซื้อบันไดชั้นสองได้แล้ว
เหรอ รอก่อนดิ อืม โอเค มีคนบุกรุก
เราจะเดินไปยัง
มั้ง กี่บาทอะอันเนี้ย สี่พันบาท โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเดิน
เฮ้ยเงินไม่พอ
ฮะ
เงินไม่พอ
ยังไม่พอ เธอจะสร้างอะไรอีก เรายังสร้างไม่ได้เลย เราไปเดินเล่นกันดีกว่า <laughs> ไม่บอกเลย นี่เลย
เรายังไม่ได้ซื้อปืนเลยยากค่ะ
เราเราแค่ เราแค่ลองปืนนิดหนึ่ง
เฮ้ยเรียบร้อยหนึ่ง ไอ้ตา
ว้าว ไปเราไปหาคนหาหาไปเดินเล่นกันดีกว่า ไปเดินเล่นกันดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องเอาปืนไปด้วย
ฮะ
เราต้องเอาปืนไปด้วยหน่อย
ปืน แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเอาปืนก่อน
ตกใจ
ตูม เออเขามีจำกัดให้เราด้วยเหรอ ไป ไปหาคนเร็ว ไปเดินเล่น
เอ้ยรอด้วย
ไปเดินเล่นกัน โอ้ย
เรียบร้อยหนึ่ง เอ๊ะมีคนมีคนอีก
อุ้ย นุ้ย
เขาออกไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
มูอาอะ
ว้าย แกยิงฉันเหร หืมแกยิง
ไม่ได้ยิงยังไม่ได้ถือปืนมันมีคนยิง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เอ๊ะ
ใครยิงวะ
ไอเสื้อขาวคนนั้นน่ะ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน
เราจะเลิกออกไปข้างนอกไม่ได้แล้วล่ะอันนี้โรคระบาด
ว้า
จะวิ่งทำไม
โอ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึง
รำคาญคนที่มีผมจังเลย
จ้า ไปเร็ว เราสร้างอันนี้แล้วนะ โอ้ยอันนี้เจ็ดเจ็ดพันห้า ห้าสิบ หลบ เออ
อุ้ยมีคนข้างบ้านน่ะ
เฮ้ยหลบก่อน
นิสัยไม่ดี
มาหลบมาหลบก่อนเร็วๆมาหลบก่อนมาหลบก่อนเร็วๆมาหลบก่อน
แป๊บนะมันบังคับยาก
ได้ อุ้ยเดี๋ยวเราไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยระวังคนนะ
รู้แล้วว้า
เอ้ยมีคนมีคนมีผมมีคนมีผม
ว้า เราเกลียดคนที่ ผมขาว ยืนอยู่หน้าคนเนี้ย
ก็ใช่ไง คนนั้นแหละที่ยิงเธออะ
เราเกลียดไอ้คนที่มีผม
รักเกิดต้องได้
ไม่ใช่ เราไม่ได้เกลียด
พูดไม่ได้เลย
เราไม่ได้เกลียด
ได้พูดไหม
เราเราไม่ได้เกลียดไม่ใช่เหรอเออเออพูดผิดเธอทำไมผมเธอขาวจังเลย
ไม่รู้
ไม่ฟังเขาเรื่องอะไร
แล้วทำไมกระกระเป๋าเราอันนี้จังเลยอ่ะ
เราชอบกระเป๋าเธอ
มันดูเหมือนของแท้ดี เดี๋ยวเราไปสร้างชั้นสองก่อนดีกว่า
ที่ของแท้อยาก ตก
เดี๋ยวเราไปสร้างชั้นสองก่อนดีกว่า อุ้ยบิว
อะ
บิว
อะ
เราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ระวังคนนะเราไม่เดินนะเรากลัว ตายอีกเลย
เธอจะกลัวทำไมไม่มีคนเลยนี่
เรากลัวตาย
ฟ้าก็แจ่มใส อีกอย่างเราก็มีปืน
เขาก็มีดาบมีอาวุธกันนั่นแหละ
แต่เขาแต่เขาก็แต่เขาก็แต่อาจจะไม่มีปืนก็ได้
อุ้ยนี่ไงผม
ว้ายเราอยากได้พรมอ่ะมันกี่บาท
นี่ไงเราซื้อ เออเรา
เอ้ยเราเอาด้วย
มีผมมาแล้ว
เราเอาพรมด้วย
มาเร็วดู
มันกี่บาทอะบิวกี่บาท บิวพรมกี่บาท
ผมมันอันละห้าร้อย
ฮะ
ผมห้าร้อย
เอ่ออันนี้เหรอ โอเคได้ละ ไปดีกว่า
เฮ้ยแต่เราต้องสร้างความประกันก่อนไม่ใช่หรอ
โอ้ใช่
สร้างกำแพงก่อน
ว้าว
เดี๋ยวคนมาขโมย
เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างกำแพง เออ กำแพงอยู่ไหนอะบิว
อะ
กำแพงอยู่ไหน
ตรง
ทุกคนเราเป็นอาลาดิน บิวเราเป็นอาลาดินเนี่ย ดี
นี่ นี่มันเตะมันเข้าตา ทำไมของมันเยอะจัง
ใช่ของฉันนี้คือโคตรเยอะ เราเอาเงินเพิ่มแป๊บ อันนี้คืออะไรอะบิว
ไม่รู้ว่าอันแปดพันมันอันละเท่าไหร่มันคืออะไร
อืม แล้วก็มีเหมือนกันเนี่ย
แล้วเราลองสร้างเราลองสร้างแปดพันคน
อุ้ย แปดพันมันจะไอ้นี่หรือเปล่า มันจะ เออหรือแปดพันมันจะได้ตัวละคร
เฮ้ยกี่คนในบ้านเลยเหรอ
คะ ใช่ใช่ใช่
ยังไงมัน